น้องน่าชังกับหอยทาก <laughs> ทำไมเห็นหอยเหรอ เล่นกับหอย <laughs> น่าชัง หอยมันอยู่ไหนอะลูก หอยอยู่นั่นไง นั่นไง หอยอะ นั่นไง หอยอยู่ข้างๆหนูน่ะ เล่นกับหอยค่ะ นี่ไงหอย อ๋อ เห็นตัวใหญ่ น่าชังกับหอยอะค่ะ ไว้หล่นลงไปแล้วลูก หอยหล่น <laughs> เก็บขึ้นมาเลย หอยทากสองตัวค่ะ น่าชังเล่น 现在你会聪明了哦，第三次哎，啊，第三次你就会聪明，在那边神啊，村那边呐，洗衣机后面呐，就不要咬去哪里哦。饱ไหมลูก ไปแล้วหาลูกแล้ว เก่งมาก อะไร ทำไร น่าชัง น่าชัง